สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผมกลับมาติดตามภารกิจของทีมงานช่างกุ้ยรถวิน จากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ นะครับทำการกู้รถเกี่ยวข้าวกันต่อครับ ทำการกู้คันที่3ของทีมงานพดุงอะไร รถเกี่ยวข้าวจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ มา6คันจมไป4กู้ขึ้นได้แล้ว2คันนี้จะเป็นคันที่3ที่จะทำการดึงขึ้นครับ คันที่2นู่นครับ ตู้แอร์ สิทธิ์เจริญการช่าง กำลังเดินออกมานะครับหลังจากคลิปที่แล้วนี่ดึงกันสุดโหดเลย คลิปนี้ก็ คันนี้ไม่หนักหนาเท่าไหร่ครับ สำหรับคันที่3ที่กำลังจะดึงอยู่ตอนนี้ ไม่ถือว่าหนัก โอ้จวดเลยครับโอ้โอ้โอ้ โอ้ ออกมาได้แล้วจวดเลยครับไปแล้วไปแล้ว โอ้โอ้ รอดไม่รอดครับข้ามคันนาครับ รอดไม่รอดรอดไม่รอดโอ้ ไปแล้ว สับเลยครับ สับใหญ่เลยครับ พิกัดของความมันครับจุดเกิดเหตุ ปักหมุดไปที่บ้านละกา ไกสอน ตำบลเพียราม อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ ติดต่อรถวินก็ 0878749987 ช่างอุ้ยรับสายตลอด 24 ชั่วโมง หรือจะไปหาที่อู่ก็ได้ครับ บริการรับซ่อม ยกลาก งานหนักงานเบางานดัดแปลง อุ้ยการช่างครับติดกับโรงน้ำแข็งกิมซุนได อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ งานนี้ เหมารวม นะครับ เหมารวม4คัน 33,000 บาท นะครับมาไกล100 โล เกี่ยวสลิงเลยครับไม่พร่ำเพรื่อ ไม่ลีลา แล้วก็ไม่รอช้าด้วย คันนี้ง่ายๆอยู่แล้วครับ คุณพลรถวินนำโดยแม่ทัพใหญ่ครับช่างอุ้ย ช่างหมิง ช่างบอย ช่างป๊อป ช่างเบนซ์และก็อีกหนึ่งเสียใหญ่ครับ บริการรถเทรลเลอร์ เสียพัฒนาครับ สุดหล่อเลย เสื้อสีแดงๆครับ เอารถเทรลเลอร์มาบริการ แถมยัง ช่วยลากสลิงเกี่ยวสลิงแบกท่อนไม้ จัดหนักจัดเต็มเลยครับ รู้สึกจะร้อนแล้วตอนนี้ แช่น้ำไปแล้วครับเสียพัฒนา พี่กล้วย พี่กล้วยพร้อมยังพี่กล้วย พร้อมหรือยัง พี่กล้วยจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ หนุ่มหน้าตาดี ม้วนสลิงครับ คลิปนี้เราดูกันบนรถวินครับไม่ต้องไปเดินข้างล่าง โอ้ไม้หักครับ ไม้หักไม้หัก ถ้าไม้ไม่หักนี่ขึ้นแล้วครับ พี่กล้วยนี่หัวใจอยู่ตะตุ่มแล้วตอนนี้
พี่พัฒนา พัฒนา ปล่อยสลิงไปดึงเอาวินดึงเอาไม่บ่ ไป
พดุงอะไรแต่ง พดุงอะไรรถเกี่ยว
อะไรแต่งรถเกี่ยวครับ
เดี๋ยวเก็บภาพด้านล่างสักนิดนึง นะครับอยู่ในท่าเหินเวหาอีกแล้วครับท่าน ข้างล่างนี้เดินยาก ขนาดเดินยังจะติดลมเลยครับ คันนี้เป็นคันที่3
โอ้คนนี้มันมาคืน
โอ้โหนิ่มบ้านิ่มบอลเลยเนี่ยตรงเนี้ยนิ่ม
ที่ดูจะนอนยกที่ป้อง
ดึงคันนี้ได้ก็จะไปต่ออีกคันหนึ่งครับคันที่4อยู่ด้านนอกครับ
นอนอยู่บนบ่อ ว่าแล้วเดี๋ยวมา
ไม้มาแล้ว
เรียกให้มาติดให้ อ้าวว่าห้าบอลแหละ
ห้ามมาตั้งแต่ทางลงนู้นไปลงนู้นเลยก่อนถึงบ่อนู้นแล้วเดินกลับมานี้
อ้าว อ้าวก็มาที่ไหนโอ้ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้
ก้อยโค้งบ่อแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายก่อนโค้ง
เจอโค้งเลี้ยวเลยอะ
ไปลงนาที่คันนั้นเกี่ยวอะเลี้ยวโค้งคันบ่อแล้วเลี้ยวซ้ายนี่เลี้ยวก่อนโค้งเลย
ลงเอ้า พี่อยู่ไหนวะเนี่ยผมเดินไปลึกเหมือนกันนะ
เดินไปลงนาเข้าร้านมา
ลองไม้ครับผม
แล้วมันก็เดินบนถนนมาขึ้นคันบ่อ เดินมาหาโทรศัพท์
โอเคเรียบร้อยครับ
อย่าทำให้ต้องแก้เครียด
ว่าน้ำมันมึงจะถึงนี้หรือเปล่า
ช่างอุ้ยเดินกลับขึ้นไป บนห้องควบคุม นะครับ
เป็นตัวแอร์ในอนาคตบ่น
เป็นตัวแอร์ในอนาคต
ตาพอปลากระทินมา
เอาละเตรียมพร้อม
ไม่ดังแน่นอนมึง
อย่างนั้นมันก็ยังดีอยู่จังหน่อยนึง
ถึงแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว โอ้ เอาละปลอดภัยครับผม สุดยอดเลย ทีมงานเก็บอุปกรณ์ครับ ไม่รอช้า ตอนนี้พี่กล้วยพร้อมสับแล้วครับพร้อมโชว์สเต็ปแล้วครับ หลังจากขึ้นจากโลมได้เนี่ย
เดี๋ยวให้รถผมออกก่อนเอาไม้รองอีกไม้ยังไม่พอเนี่ยไม้ข้างล่างเนี่ย เขาบอกว่าอะไรวะ
เดี๋ยวไปนี่แล้วไปนี่แล้วน้ำทางนี่แล้ว
เหยียบมืออะไร
ฮะ
เหยียบมืออะไร
เดี๋ยว ช่างคุยกำลังมองหาทิศทางจะออก ทางเก่าที่เจ้าขามแมน นั่นน่ะมองเจ้าขามแมนบ่ เจ้าต้องไปหามองเก่าเจ้าก็ต้องไปน้ำรถเกี่ยว ตอนนี้หัวใจของพี่กล้วยนั้นอยู่ข้างบนฝั่งแล้วครับ สุดยอดเลย โน่นครับสองเสีย ถือไม้มีถุงพลาสติก มัดอยู่ เตรียมให้สัญญาณครับผม <laughs> ไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ ปลอดภัยปลอดภัย ฝั่งของพี่กล้วยว่ายังไง ออกมาแล้วครับ เคลื่อนตัวออกมาแล้ว โอ้โหมียุบมียุบมียุบ มีเสียวครับ จังหวะบิดตัวนี่อันตรายเลย โอ้สับแล้วครับ อัดเต็มที่โอ้โห โอ้ โอ้โหอัดเต็มที่เลยครับ ความเร็วประมาณ150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ <laughs> โอ้โหดูแกวิ่ง วิ่งอย่างกระหนีเมียน้อยมาเลย อยากกระหนีเมียหลวงมาหาเมียน้อยนะครับ ไปแล้ว โอ้โห <laughs> สุดยอด ทีมงานรถวินเก็บอุปกรณ์ครับ นี่เดินบนคันนานี่ทีมงานรถเกี่ยวข้าวครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อคันที่4กันครับคันสุดท้าย จะโหดมันฮาขนาดไหนตามกันต่อคลิปหน้าครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ